อันนี้ครับช่างช่างวดีไบเออร์
ดีค่ะ
ครับอันนี้คือช่างแต่งตัวแก้วหน้าม้า
แต่แต่งแต่งสวยก็แต่งแล้วจะแต่งหน้ามาบ้างนะคะ
อ่าอันนี้คือหน้าม้านะครับผม แปลงร่างเป็น แก้วหน้าม้า
ทำได้ทุกอย่างจริง
ติดลิขสิทธิ์ป่ะน่ะ ติดไหมติดลิขสิทธิ์
ไม่ไม่ค่ะเพลงนี้ไม่ติด เพราะว่าต้นฉบับคือเรา
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อย
ๆเฮ็ดแขวน้ำเนาะโอเคเดี๋ยว
เออคันนี้โอเค
ดีไซน์กัน
อ่า
สู เอาสำนี
<laughs>
เริ่มซ้อมยังสาวทอง
ยังครูทีมเข้ามา
อ๋อรอคุยที
ใช่ นี่ เราต้องมีอันนี้นะแม่ แม่ก็เอาไปใช้เลยก็ได้
คืออะไร
ลิปนิ้ว
ลิปนิ้ว
ให้สีมันชัดนะ
อ๋อเออไม่เคยใช้ลิปนิ้ว
สีขาว
นี่
ต้องไปหาซื้อ
เอาไปใช้เลยอันเนี้ย
อืม
ลิปนิ้วมันจะมีสีแดงกับสีขาว
หลอดหนึงใช้ได้ผลเจ็ดปี
เจ็ดปีเลยเหรอ
เข้าไปซื้อหลาย
ยิ้มนะ
อ้าวแหม่มาไงพี่สาวเธอ
โอ้ my god
นะ
มันจะแปลงร่างแล้ว
โอ้ย นี่ยิ่งกว่า
เออเพราะมีสีขาวมาเลย
ยิ่งกว่าดำดงอะเนี่ยเนี่ย
อ่า
เห็นกับเบิ่งดูปัจจิเป็นจั่งซี้ล่ะ
อีหลี ต่อไปคนเห็นกับ พี่ซูต้องเห็นหน้านี้เลยคน
อี เอาสีแดงปม
คนอยู่ในสิ้นพี่ซูหน้านี้เลยค่ะมึงเด้อฤดูกาลหนึ่งไอ้แต่งแบบนี้ซุมื้อนี้
อืม เนาะ
โอ้ยเจอนะ สีแดง
แก้วหน้าม้ามีเสน่ห์นะแต่งแล้วจะบอกให้โอ้จริงมันเป็นอะมันเป็นอะไรที่แบบเอออาจจะเปรี้ยงป้างเลยก็ได้จริงไหมเอาแหมมเนาะ
ใช่ค่ะ
เออมันแก้วหน้าม้านี่อภินิหารเยอะบุญบารมีเยอะแก้วหน้าม้าประวัตินะจำไว้เลยเนี่ยถือว่าเธอโชคดีนะจะบอกให้แล้วได้ช่างแต่งเตอร์ช่างช่างอะไรนะสโลแกน
ช่างก็หน้าเหมือนม้าค่ะ
ไม่ช่างไม่ช่างแต่งตัวอะไร
หลอก หลอกลวงเมคอัพค่ะ
อะไรแต่งตัวนะร้านชื่อร้านอะไรนะ
หลอกลวงเมคอัพค่ะ
หลอกลวงเมคอัพ
แต่งสวยแต่งคน
แต่งสวย
ได้หมดแต่งตลกได้หมดค่ะ
ได้หมดนะ
ขอแค่บอก
อืมอืมหน้ามันฮะหน้ามันจิ้มลิ้มนะหน้ามันแบบ
แม่น
เออเออโอเคฮะ
พี่สุ ผู้ดังก็ปึงดีเถอะวะ
<laughs> กูเหี้ย
ป๋ามดอย่าไปตกใจนอนฝันดิ
โอ้โหมาไม่หรอก
อ่าน้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
อ่า อืม
เบิ่งผู้ดังเราพี่ซูก็ดังปึงเถอะวะ
อืม
มีหน้าตกกะตกฝ้าด้วยนะคะเบื้องหลัง
ขอให้เปรี้ยงปั้งเหมือนดำดงก็โอเค
เบื้องหลังก็หลอกลวงเมคอัพค่ะ
อืม
จัดไปเลยจัดไป
เป็นคนชอบแต่งหน้าตลกไหมครับพี่น้อง
เราเรามาถ่ายช่วงเย็นก็โอเคนะไม่กดดันตัวเองดีเบ้ย
เออ
แต่ว่า
เออกุญแจรถอยู่ไหน
แต่ว่าเห็นใจพี่ๆมากเลยอ่ะต้องรอพวก
เนี่ย
เสียงเสียง
เนี่ย
เรานะ
ที่รถ
ชุดมาจากเชียงใหม่เหรอเอาแหมมอะ
ไปใส่เอา หมอนยอ
ค่ะ
ชุดมาจากเชียงใหม่
แต่
แม่มัน
เหรอ
ยังว่าสุดมันไปโค้งมาแต่ใดบุ
มันเจ้าเห็นอันกระบังอันนี้บ่มันอยู่เลาะๆครัวล่ะ
เออ
เออ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
ทีมงานข่อยแอน
แก้วน้ำมากค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อผู้ใดนี่พี่สูผู้ดังปึงไบเออร์ไบเออร์มัน
ผม
ไบเออร์ใช่เรียกไบเออร์เรียกเอเซอร์
ทั้งเตียงทั้งหัวพี่น้อง
มันแต่งทั้งหัวไปทาง
ฮะ เรียกไบเออร์จะเรียกเอเซอร์
ได้หมดเลยค่ะ
นี่ที่อะไรคะ
ไบเออร์ไบเออร์จำชื่อได้แล้ว
เรา
นี่ครับแก้วหน้าม้าตอนเป็นแก้วหน้าม้าอ่ะ
ไปเรียน เดี๋ยวเดินที่
ตอนเป็นอ่าแปลงร่างมาอีกแปลงร่างนึงค่ะโอ้
ตอนแปลงร่างค่ะโอ้
ย สุดยอดจริงนะ
สุดยอดจริง
ฟันข้างบนไม่เหยินนะ
อีนางออมแอม
ๆตอนแปลงร่าง
โอเค อ่ะ นี่คือแก้วหน้าม้าครับ อันนี้ก็พอแปลงร่างปุ๊บก็จะเป็นคนนี้เลยครับผม อันนี้นะครับ
ระบบ
เนี่ย
เราต้องได้ถ่ายคู่กันค่ะ เป็นเซตแปลงร่าง เป็นเซต
อ่ะ
อันตอนยังไม่แปลงกายกับแปลงกาย
เหรอเออ
โปสเตอร์เราต้องมีแบบคู่กัน
อืมเราลองเสียงมาหน่อยดิ
ฮะ
ลองร้องเสียงมาหน่อยแหม่ม ฮิฮิอะไรอะร้องร้องในลำคอ
ต้องเสียงมาต้องมีสู่ร้องไง
เออโอเคครับเออเออเออเอาลองเสียงมาหน่อยสิ <laughs> คุยบรรยากาศครับผมแก้วหน้าม้าอืมหลอกลวงแต่งหน้าเหรอ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
หลอกลวงอะไรนะ
ลองลองเมคอัพค่ะ
อ๋อ หลอกลวงเมคอัพนี่หลอกลวงเมคอัพครับมีอีกต่ออะไรต่ออะไรอีกนะ ต่ออะไรอีกนะ
โน้ตแฮร์ไม่แคร์หนังศีรษะค่ะ
เออ
ทีมงาน
ไม่ต้องใส่เขี้ยวโอเค
ทีมงานช่างมิจฉาชีพ
ทีมงานช่างวิชาชีพ
ใช่ค่ะ
อืม
มีใน TikTok แล้วเหรอแม่
พี่เพิ่งตัดลงบ่ไปเพราะนั่นมันปล่อยดอกเปิดวง
ทาปากโอเค
เวอร์ชันอะไร
เวอร์ชันเวอร์ชัน
พระเร็ว
ลองดูเวอร์ชันโชว์เลยเป็นโชว์โชว์ค่ะตัวนี้
ก็
หอมมาเบิ่งดูนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สามชั่วโมงยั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 งตอนเสร็จ อ่ะฝากช่องแปดเก้านาทีแล้วเอาเลยจ้ะฝากช่องหน่อยแก้วฝากแก้วน้ำมาฝากตัวเองเลยคุณสุ
ฝากแก้วหน้าม้าแหน่เด้อจ้า ปีนี้เป็นผีบ้าจ้า บ่ปกติปานใด พี่น้องก็อาจจะเห็นแบบตัวโกงก็เป็นมาแล้ว นางเอกก็เป็นมาแล้ว บัดนี้เป็นผีบ้าเด้อพี่น้องติดตามเบิ่งว่า เรื่องลำเราปีนี้มันสิแบบเป็นจั่งใดนะคะ อยากให้มาเบิ่งค่ะ ติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะครับขอให้โชคดีทุกท่านถูกหวยทุกคนสวัสดีครับ